เคยเห็นแต่ในเซเว่น เคยเห็นแต่ในหนังสือดาราอะไรเงี้ย คือแม่เวลาที่จะ เจอลูกอ่ะเขาจะเข้าไปในเซเว่นแล้วไปดูพวกหนังสือดาราสมัยก่อนเนาะ แล้วก็เออเก็บไว้ในใจคนเดียวว่า เนี่ยคือลูก แต่พอวินาทีที่เขาบอกว่า เออแม่ทำความสะอาดอยู่ในโรงแรมเนี้ย ซึ่งมันไม่ใช่โรงแรมแบบหรูหราปุ๊กมันเป็นโรงแรมแบบ เก่าบ้านๆมากเลยอะ เราทำอะไรอยู่อะ
แต่เด็กคือพี่อาจจะหน้าเป็นเด็กฝรั่ง แล้วอยู่ที่จังหวัดราชบุรีเนาะมันดูโดดเด่นมากเลยอะใครก็จะเรียกว่าเด็กฝรั่งเด็กฝรั่งอย่างเงี้ยค่ะคราวนี้เราก็กลับมามองพ่อแม่เรา ก็หน้าไทยทั้งคู่เลยอะไม่น่าจะเป็นไปได้เราต้องต้องเป็นลูกครึ่งอะก็อยู่ในใจตั้งแต่เด็ก แต่ด้วยความที่เราอะมีหน้าคล้ายกับพ่อเราก็เลยรู้สึกว่าเราอะเป็นลูกพ่อแต่แม่ ไม่น่าจะใช่อะปุ๊กตั้งแต่เราจำความได้เราก็คือรู้ว่าคนนี้เป็นคนเลี้ยงเรา คราวนี้เนี่ยพี่ก็เลย เก็บความในใจมาตลอดแต่ก็อยากรู้นะแต่แม่เขาก็คือรักเราอะเลี้ยงเราแบบดีมากทุกอย่างคือรักมากอะเราก็เลยรู้สึกเก็บ เก็บอยู่ข้างในเวลาใครล้อหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบร้องไห้บ้างอะไรบ้างแต่ก็ไม่ไม่แสดงให้เขารู้เพื่อนเราอะถ้าเป็นเพื่อนจริงๆเขาก็จะเหมือนไม่ล้อคือเขาพอมองมองหน้าเราเนี่ยเขาก็จะเหมือนรู้กันนะเนาะในเด็กต่างจังหวัดว่าเอ้ยคนเนี้ยไม่น่าจะใช่ลูกพ่อแม่แต่เขาก็ไม่พูดคนล้อก็จะเป็นคนที่ไม่รู้จักเรามากกว่าตอนเนี้ยพี่เป้กลับไปมองคือเราโตแล้วอะเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเรากลับไปมองเรารู้สึกว่าผู้หญิงคนเนี้ยเลี้ยงเราดีมากอะปุ๊กเราโชคดีอะที่เป็นคนคนนี้เลี้ยงมาจนเราเป็นเราในวันนี้ค่ะคือทุกอย่างแกสอนแบบใส่ใจทุกอย่างคุณพ่อเนี่ยด้วยความที่พ่อเป็นครูเป็นเป็นผอ.โรงเรียนพ่อก็จะย้ายไปที่จังหวัดนู้นจังหวัดนี้ปกติแล้วอ่ะแม่จะเป็นคนที่เลี้ยงมากกว่า พ่อก็จะนานๆครั้ง ก็คือจะกลับบ้านมานานๆครั้งอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นแม่เป็นหลักคนรอบตัวญาติพี่น้อง คนรอบบ้านเนี่ยคือทุกคนทำเหมือนเราก็คือเป็นเด็กคนนึงเป็นลูกของบ้านนี้อย่างเงี้ยในใจคิดอยู่ตลอดเลยค่ะว่าเอ๊ะแม่เราต้องเป็นฝรั่งแน่เลยคิดอย่างนี้แต่เราจะยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ยจะมีปัญหาถ้าเราไปตามหาแม่แล้วแม่คนนี้ที่ เป็นสามีภรรยากับพ่อล่ะคือเราก็คิดไปอย่างเงี้ยคิดว่าพ่อมีภรรยาอีกคนนึงเป็นฝรั่งตอนแรกคิดอย่างนั้น คือมันผิดหมดเลยมันไม่ใช่เลยอะปุ๊กคราวนี้เนี่ยเมื่อเราโตขึ้นมากๆและอายุสามสิบกว่าแล้วก็เราสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้เราหาเงินได้เองแล้วก็เลี้ยงพ่อแม่อย่างดีเราก็รู้สึกว่ามันเป็นจุดในชีวิตของเราว่า เราต้องตามหาต้นกำเนิดของเราอะ ถ้าไม่วันเนี้ย มันจะเสียใจไปจนเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ก็เลยเป็นจุดตัดสินใจว่าอ่ะเริ่มดีกว่า มีความสงสัย อยู่ในใจค่ะแต่ไม่ถึงกับน้อยใจแต่รู้สึกว่ามันต้องมีเหตุการณ์อะไรแน่เลยที่ทำให้ผู้หญิงคนนึงอ่ะตัดเด็กคนนึงออกอย่างเงี้ยค่ะคิดอย่างนั้นตลอดว่าน่าจะมีปัญหาอะไรก็อาจจะแม่เป็นฝรั่งหรือเปล่าแม่จะต้องกลับกลับบ้านเมืองหรือเปล่าคือเราก็คิดเข้าข้างแม่เราตลอด ไม่กล้าถาม คือเรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่ใช่ แต่เราถ้าเราได้พูดออกไปอ่ะมันจะเหมือนกับ เขาเลี้ยงเราไม่ดีหรอทำไมเราถึงอยากรู้ทำไมเรายังไม่โอเคกับชีวิตหรอทำไมเราถึงอยากรู้เรากลัวมากที่พ่อกับแม่ที่เลี้ยงเรามาจะเสียใจ มันเป็นเหมือนการตัดสินใจที่ครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของพี่เลยนะคะอะไรไม่รู้ว่ามันมาบอกเราว่า เวลามันมีจำกัดในชีวิตต้องเริ่มละ ตัดสินใจที่จะตามหาแต่ไม่ถามพ่อกับแม่นะเพราะคิดว่า อย่าพึ่งดีกว่า ถามสืบจากคนรอบข้างก่อน จากที่ไม่เคยพูดเลยอะค่ะก็เลยโทรศัพท์ไปถามญาติที่สนิทคนหนึ่งเขาก็ตอบออกมาซึ่งมันไม่ใช่เรื่องจริงอะปุ๊กคือเขาเองก็ไม่รู้เออพี่ได้ยินมาว่าอย่างนี้พี่ได้ยิน มาว่าแม่เป็นคนอังกฤษ อะไรอย่างเงี้ยคือเขาได้ยินมาเป็นข่าวลือเป็นอีกแบบนึงพอเรามองย้อนไปเรารู้สึกอ๋อแปลว่าเรื่องเราเนี่ยมันดูเป็นความลับปิดแน่นมากเลยอะจนกระทั่งมันบิดเบี้ยวบิดเบือนไปหมดเราก็อ๋อเหรอเป็นฝรั่งเป็นคนอังกฤษเหรอสงสัยจะหาไม่เจอแล้วมั้งตอนนั้นคิดอย่างนี้มันยากที่เราจะไปตามหาต่างประเทศมันดูเป็นเรื่องราวที่แบบเหมือนมันไม่ตรงสักทีอะผ่านไปประมาณ สองสาม วันนั่งคิดนั่งคิดเอายังไงดี ถามแม่ดีกว่าถ้าไม่ถามคนที่รู้เราจะไม่รู้ความจริงสักทีแล้วเราก็จะกระวนกระวายใจอยู่อย่างเงี้ยก็เลยไลน์ไปถามไม่กล้าโทรก็ไลน์ไปถามแกบอกว่า แม่คะคือที่ผ่านมาเป้มีชีวิตที่ดีแล้วแล้วเป้คิดว่าเป้โตเป็นผู้ใหญ่แล้วแล้วเป้ก็ยังรักและเคารพพ่อกับแม่เหมือนเดิมทุกอย่าง แล้วก็รักและเคารพมากขึ้นทุกวัน แต่เป้เองอ่ะเป้ก็อยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะต้นกำเนิดของเป้อ่ะมันมาจากไหน เพราะถ้าเป้ได้มีโอกาส คือแม่ก็สอนเป้ตลอดว่าอยากให้เป้เป็นคนที่กตัญญูรู้คุณคน เป้ก็อยากมีโอกาสที่จะกตัญญูกับ พ่อหรือแม่จริงๆของเป้ แกก็อ่านมันแป๊บในใจมากเลยรู้เลยว่าเขาต้องเสียใจ รู้เลยว่าการพิมพ์ของเราครั้งเนี้ย ผู้หญิงคนเนี้ย ต้องเสียใจที่ได้อ่าน เพราะมันอาจจะถึงเวลาหรืออะไรสักอย่าง แต่เราก็ตัดสินใจไปแล้วเนาะ มันก็จะต้องเดินหน้าต่อไป หายไปประมาณวันหนึ่ง แม่ถึงจะตอบกลับมา ให้ติดต่อคนชื่อ อาพี่หมวยเบอร์โทรนี้อยู่สุพรรณบุรี แกตอบกลับมาแค่นี้ ก็ไม่ได้ตอบอะไรแกกลับไปนะคะ ก็โทรหาคนชื่อหมวย แล้วคนชื่อหมวยเนี่ยเขาก็เป็นเครือญาติแหละ แต่เขาอยู่สุพรรณบุรี วันรุ่งขึ้นพี่เป้ก็ขับรถไปสุพรรณบุรี ไปที่บ้านของคุณหมวย พี่หมวยคนนี้ค่ะ มันเหมือนเรากำลังทำเรื่องยิ่งใหญ่ในชีวิตอะแล้วมันมีผลกระทบกับความรู้สึกของหลายๆคน แล้วระหว่างทางอะค่ะ พี่หมวยคนนี้เขาก็จะเล่า เล่าเรื่องตอนเด็ก เออ ตอนเด็กอะหนูอากงอะเอาหนูมานะ จากแม่แล้วก็เอามาให้คนนี้เลี้ยงแล้ว มีเหตุการณ์มันไม่โอเคอะอากงก็เลยเอากลับ แล้วเนี่ยพ่อกับแม่สองคนเนี่ยเขาไม่มีลูกเขาอยู่ราชบุรี อากงอะก็เห็นว่าเด็กคนนี้มันน่ารัก ก็เอามาไว้ที่นี่ก่อน ที่ราชบุรีก่อน พอเอามาไว้อะเขาก็ไม่คืนแล้ว สองคนเนี่ยเขาก็เลี้ยงเป็นลูกเลย แล้วเนี่ยระหว่างขับรถขับรถใกล้จะถึงแล้วเขาก็ชี้ อ่ะแล้วเนี่ยโรงแรมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยแหละล่าสุดนะแม่เป็นคนทำความสะอาดอยู่ที่โรงโรงแรมเนี้ย เป็นเหมือนพนักงานทำความสะอาดอะโอ้เราคือแบบ คือด้วยความที่เราแบบ ชีวิตคือตอนนั้นมันโอเคมากอะ เราขับรถเบนซ์เรามีบ้านหลังใหญ่ แต่พอวินาทีที่เขาบอกว่า เออแม่ทำความสะอาดอยู่ในโรงแรมเนี้ยซึ่งมันไม่ใช่โรงแรมแบบหรูหราปุ๊กมันเป็นโรงแรมแบบ เก่าบ้านๆมากเลยอะ ตอนนั้นพี่อะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เราทำอะไรอยู่อะ เวลาที่มันผ่านมาเราเราเรากำลังทำอะไรอยู่ แล้ววินาทีนั้นก็ได้เข้าซอยไปที่บ้านหลังหนึ่งค่ะจำได้ว่าตอนนั้นอยู่ที่ ซอยอุดมสุข เราก็อ๋อแม่เดินจากบ้านตรงนั้นเนาะมาทำงานเป็นคนทำความสะอาดอยู่ที่โรงแรมตรงนี้
พอเข้าไปก็ ก็เป็นบ้านเก่าๆบ้านไม้เขาก็อยู่กันแบบกงสีพี่น้องคนจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็นั่งรอวินาทีรอแล้วก็แบบ เราก็มองเออแม่อยู่อย่างนี้เหรอวะเนี่ยอยู่ข้างหลังอาศัยเขาไม่ใช่บ้านแม่แม่คืออาศัยคนนั้นอยู่ ก็วินาทีที่แม่เดินออกมา เราก็ตกใจนะปุ๊ก คือแม่ดู ไม่แข็งแรงเลยอะทั้งๆที่แกก็อายุห้าสิบเก้าเองตอนนั้นอะห้าสิบเก้าไม่ถึงหกสิบแต่ ดูแก่มากดูแบบ หลังค่อมๆดูไม่ค่อยมีแรงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแกอะ เจอพี่ครั้งแรกอะ แกก็ทำตัวไม่ถูกพี่ก็ทำตัวไม่ถูกมันเป็นการเจอกันครั้งแรกแบบมองกันว่า ต่างคนต่างมองกันอะ ว่าเนี่ยเหรอเป็นแบบนี้แม่เป็นแบบนี้เหรอตรงไหนเท้าแม่อะไรแม่แล้วพี่เป็นแบบนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยต่างคนต่างมองกันแล้วแม่ก็พูดมาคำนึงว่า เคยเห็นแต่ในเซเว่น เคยเห็นแต่ในหนังสือดาราอะไรอย่างเงี้ยพุก คือแม่เวลาที่จะ เจอลูกอ่ะเขาจะเข้าไปในเซเว่นแล้วไปดูพวกหนังสือดาราสมัยก่อนเนาะ แล้วก็เออเก็บไว้ในใจคนเดียวว่า เนี่ยคือลูก แต่ก็ไม่สามารถบอกใครได้เพราะว่าให้เขาไปแล้ว เอาคืนไม่ได้ละ แล้วเขาก็ไม่คิดจะบอกใคร ก็ได้แต่เข้าไปดูลูกในเซเว่น ก็อันนั้นเป็นการเจอกันครั้งแรก แล้วพี่ก็กอดแกเนาะกอดแกแล้วก็ บอกแกบอกว่าเออดีใจที่หนูเจอแม่เดี๋ยวหนูจะหาทางมารับแม่ไปอยู่ด้วยกัน รอนะกลับมาเราต้องมาเคลียร์ใจกับคุณพ่อคุณแม่อีกมันไม่ได้จบแค่นั้น เราต้องกลับมาบอกเขาว่าเราเจอแล้ว เออแต่หนูยังรักเหมือนเดิม ก็เข้าไปกราบท่านอ่ะบอกว่าเออหนูเจอแม่หมวยแล้ว เขาก็ร้องไห้ พ่อก็ร้องไห้ค่ะพ่อวิชัยอ่ะร้องไห้แล้วก็บอกว่า พ่อก็เหมือนเป็นพ่อหนูนะ เพราะว่าพ่อเป็นลุงของ ของแม่หมวยพ่อมีศักดิ์เป็นญาตินะเพราะฉะนั้นนะพ่อก็เหมือนพ่อแท้ๆของหนูแต่ก็รู้สึกว่าแกมีความ ข้างในอะว่าทำไมลูกต้องไปตามหาทำไมต้องออกทีวีตอนนั้นออกปากโป้งแกก็ยังโกรธนะเหมือนกับแกก็เสียใจนิดนึงอะมันยังรวมไม่ได้เลยอะปุ๊กมันยากจริงๆเหมือนกับแม่ก็ให้แล้วให้เลยอะ เพราะตอนนั้นแม่ก็เด็กอะอายุยี่สิบเองแม่หมวยอะตอนมีพี่เนาะให้แล้วให้เลยตัดแล้วตัดเลย ทางนี้ก็เลี้ยงอย่างกับไข่ในหินคือเลี้ยงมาดีมาก กลัวลูกไม่รักแต่เราก็รู้สึกเราอยากชดเชยให้ทางนี้ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ขับรถแบบ
รถนี่ใหม่ขึ้นเป็นแสนโลเลยอะคือแบบ อุดมสุขไปนี่พุทธมณฑลอยู่อย่างเงี้ยให้ความรักเท่ากันรู้สึกว่ามันขาดไม่ได้เราต้องให้มากกว่าเดิมจนกระทั่ง เลยมาประมาณ เก้าถึงสิบ เดือน คุณพ่อเสียเพราะคุณพ่อเป็นโรคไตด้วยอะค่ะแล้วเป็นเบาหวานด้วย พอคุณพ่อเสียปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องรับผิดชอบทั้งคุณแม่ อรจิตและคุณแม่หมวยก็เลยนำทั้งสองท่านน่ะ มาอยู่ร่วมกันเหมือนท่านเคยเจอกันอยู่แล้วปุ๊บเออก็ไม่ถึงกับว่าอะไรมากแต่ว่าก็ก็ต่างคนก็ต่างอยู่กันได้แม่หมวยแกก็อยู่แบบ แกเป็นคนค่อนข้างเจียมเนื้อเจียมตัวเหมือนแกให้ไปแล้วอะว่าจะมีงอนกันบ้างเธอตัดต้นไม้ฉันเธออะไรเป็นเรื่องกุ๊กกิ๊กเธอหยิบเสื้อฉันไปซักเหรอเห็นไหมสีตกอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเรื่องจุกจิกอะแล้วพี่ก็จะพูดกับเขาเสมอว่าเรามีอยู่กันแค่เนี้ยแม่มีกันอยู่แค่สามคนน่ะอย่าอะไรกันมากก็ห่วงกันเถอะมีแค่สามคนเอง อืมมันเป็นเรื่องที่นานมากแล้วอะเนาะท่านบอกว่า มันเลี้ยงไม่ไหว ไม่มีใครช่วยพ่อหนูเสียแล้วคุณพ่อที่เป็นฝรั่งคุณพ่อหนูเสีย เพราะฉะนั้นอะแม่เลี้ยงคนเดียวแม่ไม่ไหว พี่ภูมิใจในตัวเองมากเลยอะปุ๊กแล้วพี่เชื่ออยู่เสมอว่า พี่อะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะคอย คอยคุ้มกันพี่อยู่ตลอดเวลานี่พี่พูดจริงๆนะพี่รู้สึกว่ามันทำให้พี่อยู่ถูกที่ถูกทางถูกเวลามาตลอดเลยอะค่ะ ถ้าพี่มองย้อนกลับไป ถ้าพี่ยังอยู่ตรงนั้นหรือคนอื่นเอาพี่ไปเลี้ยงก็อาจจะไม่ได้เป็นพี่ในทุกวันนี้ที่แบบถูกหล่อหลอมเติบโตขึ้นมา เป็นแบบนี้เป็นที่พึ่งของคนอื่นแบบนี้ รู้สึกว่าวันนั้นอะตัดสินใจถูกมากเลยรู้ว่าต้องมีคนเสียใจแหละ แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันต้องเออเดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวกลับไปแก้ให้อีกทีนึง ถ้าคุณแม่อรจิตที่เลี้ยงดูพี่มาพี่อยากบอกว่าพี่อะรู้สึกว่าพี่ได้รับการดูแลที่ พิเศษเหนือเด็กคนอื่นมากเลยอะ เพราะด้วยความที่เราไม่ใช่ลูกแต่เรามองดูรอบตัวเราไม่เคยขาดอะไรเลยปุ๊กส่วนแม่หมวย ก็ต้องขอบคุณสำหรับ ทุกอย่างเนาะร่างกายหน้าตาชีวิตที่แกให้มาทำให้พี่ได้ได้เป็นพี่ในวันนี้สำหรับแฟนๆนะคะที่ยังติดตามพี่เป้อยู่นะคะถ้าอยากดูผลงานละครตอนนี้ยังไม่มีให้ดูเลยนะคะแต่ว่าก็สามารถติดตามชีวิตประจำวันได้ทางช่องทาง ไอ จี นะคะหรือช่องทาง Facebook ก็ได้มาแอดเป็นเพื่อนกันก็ได้หรือว่ามาติดตามพี่เป้ก็จะลงปกติก็จะลงชีวิตประจำวันปกติอยู่แล้วอะค่ะถ้าเกิดคิดถึงกันก็มาติดตามกันได้นะคะ